พิซซ่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตัดแล้วนะ เช็คดูซิสุกไหม แคะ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  คุณชายบอกไม่ให้ไหม้ไม่ให้ไหม้คุณชายก็ไม่เลิก ไหม้สักทีดำปึ๊ดเลย <laughs> คุณชายบอก ไม่สุกไม่สุก โอ้โห งวดนี้มัน wonderful จริง ๆ นะคะ เราก็จะได้พิซซ่า หน้ายืดยืด ดูค่ะ เย้ หน้ายืดสมใจ อึบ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 ด้านล่างสวย perfect เย้ รับประทานได้แล้ว